เจอโจ๊กกองปราบเยอะมาก
เยอะแยะไม่ใช่ของเราค่ะ
ปลอมหมดเลย
ปลอมหมดเลยค่ะ
พูดได้เลยว่าปลอมหมดเลยของจริงก็อยู่ที่นี่
ค่ะ อยู่ที่นี่ค่ะ
แล้วก็มีตามสั่งด้วย
ใช่ ก็มีตามสั่งมีข้าวผัดปลาร้าข้าวผัดน้ำพริกลงเรือ
อ่า อืม โอ้โห ที่ผมแวะมาโจ๊กกองปราบไม่เหมือนเดิมแล้ว หิวต้องดูครับ ดูแล้วอาจจะหิวก็ได้กับคลิปของตี๋อ้วนชวนหิว วันนี้ครับตี๋อ้วนชวนอร่อย พาคุณผู้ชมมาเยี่ยมร้านนะครับ ที่พูดมาปุ๊บใครๆก็รู้จักนั่นก็คือโจ๊กกองปราบ เมื่อก่อนมีแค่โจ๊กกับหมูกับเครื่องใน แต่ปัจจุบันเขาบอกมีอะไรเพิ่มเติมเยอะแยะมากมาย เดี๋ยวไปคุยกับเจ๊เกียงโจ๊กกองปราบ
คลิปนี้สนับสนุนโดยเครื่องใช้ไฟฟ้าฮานาบิชิ คุ้มค่า ปลอดภัย ใช้ได้นานกว่า รับประกันการใช้งานตลอด สาม ปีเต็ม
นี่โจ๊กกองปราบตัวจริงเจ๊เกียงสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ท่านผู้ชมทางบ้าน สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ กี่ปีแล้วฮะ
สามสิบเอ็ด ค่ะ
คำถามเดิมเลยทำไมชื่อโจ๊กกองปราบ
ก็เมื่อก่อนตรงนี้มันเป็นตึกกองปราบ ตำรวจกองปราบก็มาทานเยอะ แล้วก็ตั้งชื่อให้ว่าโจ๊กกองปราบค่ะ
อ่าปัจจุบันตรงนี้ไม่ได้เป็นกองปราบแล้ว
เป็นหน่วยปฏิบัติการพิเศษ
ย้อนกลับไปประมาณสักสิบกว่าปีเราจะเจอ
ยี่สิบ ปีที่แล้ว
ยี่สิบปีแล้วเจอโจ๊กกองปราบเยอะมาก
เยอะแยะไม่ใช่ของเราค่ะ
ปลอมหมดเลย
ปลอมหมดเลยค่ะ
พูดได้เลยว่าปลอมหมดเลยของจริงก็อยู่ที่นี่
ค่ะ อยู่ที่นี่ค่ะ
แล้วเมื่อก่อนไม่มีแฟรนไชส์ด้วย
เมื่อก่อนไม่มีแต่ว่ามาวันนี้เราก็เริ่มขายแบบขายแบบว่าขายไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยไม่ได้ทำโฆษณาอะไร
อ่าใครอยากซื้อก็มาติดต่อได้
อ่า ก็มาติดต่อ
แล้วสรุปแล้วตอนนี้โจ๊กกองปราบของจริงมีกี่ที่
ตอนนี้ของจริงมีมีที่ที่โชคชัยสี่แล้วก็ที่สายไหม
ที่นี่นะ
แล้วก็ตลาดเทพรักษ์
สายไหม อ่า
อันนี้เทพรักษ์เขาซื้อแฟรนไชส์ไป แล้วก็ลาดปลาเค้า
ลาดปลาเค้า
แล้วก็สระบุรีอยู่ในปั๊มน้ำมันปตท
อ่าทั้งหมดมีห้าที่
ค่ะ ค่ะ
ที่ผมแวะมาโจ๊กกองปราบไม่เหมือนเดิมแล้ว แต่ปัจจุบันเมนูเพียบ
อ่า มีโจ๊กหมูโบราณ แล้วก็โจ๊กแห้ง หมูกระเทียม โจ๊กแห้งกะเพราไก่ โจ๊กแห้งกะเพราหมู
อืม
แล้วก็มีโจ๊กหน้ากาหนาชัย เมนูเยอะมากค่ะ ท็อปปิ้งแล้วแต่ลูก่ค้าชอบเลยค่ะ
เอ อ ทำไมอยู่ดีๆปรับเมนูเยอะขึ้นครับ
ลูกชายไปเรียน เรียนอาหาร
อ๋อ
เขาชอบทำอาหาร
อ๋อ
แล้วเขาก็อยากปรับให้มันมีหลายๆหน้า เพราะว่าทั่วประเทศมันก็โจ๊กเหมือนกันหมดไง ใช่
แล้วก็มีตามสั่งด้วย
ก็มีตามสั่งมีข้าวผัดปลาร้า
อ่า
ข้าวผัดน้ำพริกลงเรือ
อืม โอ้โห
ข้าวกะเพราไก่กะเพราหมูอะไรอย่างเงี้ยเบคอนอะไรประมาณนี้
เยอะมาก
หลายอย่างค่ะ
โจ๊กนี่อย่างนี้เวลามาทานเดี๋ยวนี้อาจจะเปลี่ยนไปหรือเปล่าคือแบบสามารถเลือกท็อปปิ้งได้
ได้เลยค่ะ ก็เลือกท็อปปิ้งไป จะจะเอาหมูเห็ดหอม หรือว่าโจ๊กหมูสับหมูกรอบ หรือว่าจะเอาโจ๊กกาหนาฉ่ายเพิ่มหมูกรอบอะไรแล้วแต่ลูกค้าสั่งได้เลย
อ่า แต่โจ๊ก basic เริ่มต้นเท่าไหร่ครับตอนนี้
มาดูหน้าร้านได้เลย โจ๊ก basic เริ่มต้นตอนนี้ ห้าสิบบาท
โจ๊กหมูนะโจ๊กหมูใส่ไข่
ค่ะ ใส่ไข่หกสิบค่ะ
ใส่ไข่หกสิบบาท
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็แล้วแต่ว่าจะเปลี่ยนเป็นท็อปปิ้งอะไร
และใช่ ท็อปปิ้งบางอย่างก็จะราคาสูงหน่อย
อ่า
อย่างหมูกรอบก็ราคาสูง
ที่สำคัญโจ๊กที่นี่อร่อยเพราะว่าใช้ข้าวอะไรครับ
ข้าวหอมมะลิแท้ค่ะ
ข้าวหอมมะลิแท้แล้วก็มีทำน้ำสต๊อกด้วย
น้ำสต๊อกต่างหากอีกค่ะ
อ่าต่างหากด้วยนะครับ
ค่ะ
ทั้งหมดตอนนี้มีห้าสาขานะ ลองแวะมาชิมดูนะครับอ่ะร้านนี้อยู่ที่ไหนครับ
ถนนโชคชัยสี่ ตรงข้ามโชคชัยสิบแปดค่ะ ปักหมุดมาได้เลยนะคะ
อ่า
เปิดยี่สิบสี่
อ่า
ชั่วโมงนะคะ
ครับผม
บริการตลอดค่ะ
อ่า ไม่มีวันหยุดนะคุณผู้ชมเปิด
ค่ะ มาเมื่อไหร่ได้เมื่อนั้นเลยค่ะ
ยี่สิบสี่ ชั่วโมงมาสั่งได้เลยนะครับ ไม่เจอเจ๊เกียงก็มีน้องๆดูแลอยู่แล้วนะครับ
ใช่ค่ะ
อ่า วันนี้ก็ต้องขอบคุณเจ๊เกียงมากเลยที่ให้ข้อมูลนะครับสำหรับอัปเดตโจ๊กกองปราบในวันนี้กับตี๋อ้วนชวนหิวขอบคุณนะครับ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ที่นี่นอกจากโจ๊กแล้วก็มีโจ๊กหน้าท็อปปิ้งต่างๆแล้วก็ยังมีก๋วยจั๊บอีกแต่ถ้าเกิดว่าเนี่ยสั่งโจ๊กเจ๊เกียงดีกว่าโจ๊กเจ๊เกียงนี่จะมีทุกอย่างเลยมีตับมีหมูกรอบมีเห็ดมีไส้มีทุกๆอย่างมีไข่มีอะไรเนี่ยในชามเดียวเนี่ยถือว่าครบเลยแล้วนี่ข้าวผัดกานาฉ่ายอันนี้หากินยากนะเจ๊เกียงบอกว่าถ้าเกิดว่าจะให้อร่อยที่นี่ก็จะมีใส่ขาเห็ดลงไปด้วยเวลาเคี้ยวมันจะมีรสสัมผัสและนี่เป็นโจ๊กหมูโบราณเด็กๆจะชอบมากปลาต้องโกปนๆหมูสับมีไข่นะไข่ลวกหรือไข่ออนเซ็นเนี่ยแต่ผมอยากชิมอันนี้ก่อนเนี่ยอันนี้อันนี้อันนี้ไม่เคยกินของที่นี่นี่เหมือนที่เจ๊เกียงบอกมันหนุบมันหนับหอมหอมมีรสเปรี้ยวๆเล็กๆเค็มๆอร่อยๆแซ่บแล้วตัวข้าวนี่ก็จะแบบเป็นเม็ดอืมดีเลยนะตัวนี้ส่วนตัวโจ๊กนี่ผมบอกเลยเนื้อโจ๊กเหมือนกันหมดขึ้นอยู่กับท็อปปิ้งที่คุณอยากกินอืมข้นคักนี่หมูหมูหมูส่วนตัวนี้โจ๊กหมูโบราณนี่จะเป็นหมูสับแบบนี้อันนี้ผมชิมแบบว่าตามใจผมนะจริงๆคุณผู้ชมสามารถใส่ซีอิ๊วขิงมีกรอบที่นี่ไม่อั้นนะกระปุกอย่างนี้เลยใส่ได้ไม่อั้นไม่หวงกินได้เลยนี่อย่างเงี้ยไม่รู้สิไม่รู้คุณผู้ชมกินยังไงผมกินอย่างเงี้ยเวลากินโจ๊กผมจะไม่ค่อยตีลงไปผมจะแบบบรึบหายไปเลยลองมาสั่งดูนะครับมีเมนูเยอะเลยข้อสำคัญคือหนึ่งเปิดยี่สิบสี่ชั่วโมงข้อสองก็คือมีตามสั่งแล้วก็มีอาหารอื่นๆนอกเหนือจากโจ๊กข้อสามเบื่อโจ๊กมีก๋วยจั๊บด้วยนะลองแวะมาดูแล้วก็ใครมาร้านนี้นะกระซิบบอกอย่าลืมหมูน้ำปลาของแก ห้างดังยังมาจ้างขายแล้วลองแวะมาชิมดูแล้วกันวันนี้ขอบคุณเจ๊เกียวแล้วก็ร้านโจ๊กกองปราบมากๆนะครับนี่ ถ้าคิดถึงก็แวะมานะโจ๊กกองปราบครับ
ดูจบแล้วช่วยกดติดตามกดสับปะดนเฮ้ยสับปะรดเฮ้ยสับปะเลอเฮ้ยสับตะไคร้แห่ถูกแล้วและอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับ